เวลาคุณกินสมุนไพรเราไม่มีอย.คุณต้องคิดแล้วคิดอีก เพราะถ้าเป็นอะไรไปหรือถ้าอะไรก็ตามนะคะคุณจะรับมือกับสิ่งที่คุณรับไม่ไหวเข้าใจนะคะเพราะจริงๆมันมีการควบคุมกันเยอะมากนะคะกว่าจะได้สมุนไพรหรือว่ากว่าจะได้สิ่งสิ่งหนึ่งอะค่ะมันต้องแบบอยู่ในการควบคุมค่อนข้างสูง หลังจากครูได้ข้อมูลนะคะหลังจากที่ครูได้ข้อมูลมามันง่ายต่อการที่ครูจะทำอะไรบางอย่างละ ครูก็ไปหาผู้รู้ทีนี้นะคะไปอ่ะตรงไหนมีอบรมสมุนไพรอะไรแบบนี้ค่ะนะคะตรงไหนปลูกทีนี้ คุณดูนะว่าเอาจริงไหมหนึ่งปีเต็มๆกับการหาข้อมูลตรงนี้ไม่ได้อยู่กับลูกเลยเพราะอย่างที่ครูบอก ครูไม่ได้ค้นหาข้อมูลเพื่อพวกคุณเลย แต่ครูกำลังค้นหาข้อมูลเพื่อคนป่วยคนนี้ต่างหาก เรากำลังทำสินค้าให้คนป่วยคนนี้กินเข้าใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำเล่นไม่ได้เพราะผู้ป่วยคนนี้มีชีวิตเป็นเดิมพันนั่นเองค่ะครูมีชีวิตเป็นเดิมพันมีลูกสองคนมีพ่อต้องดูแล นะคะ เราจะล้อเล่นกับชีวิตเราไม่ได้ค่ะ กูต้องรอดบอกตัวเองแค่นั้นเองกูต้องรอดนะคะ หลังจากนั้นค่ะครูไปเก็บข้อมูลหาข้อมูลหนังสือหนังหาเป็นตั้งค่ะ หนึ่งปีเต็มที่ครูแทบไม่ได้เจอหน้าลูกเลยนะคะเดือนหนึ่งครูต้องออกไปตรงนั้นไปตรงนี้ไปสัมมนาไปไปโอ้โหคุณไปดู ที่ไหนไปหมดค่ะในที่สุดค่ะครูก็สามารถผสมผสาน สมุนไพร เก้าตัว มาอยู่ด้วยกันได้ แล้วกินได้ทุกคน แต่อย่างที่เล่าให้ฟัง ถ้าคนป่วยอย่างครู กินได้ ถ้าคนเบอร์นี้กินได้ไม่ต้องถามค่ะหนูกินได้ไหมคะพ่อหนูกินได้ไหมคะแม่หนูกินได้ไหมคะอันนี้คิดเอาเองว่าจะมาเป็นซองชาที่ ชงดื่มง่ายๆใส่น้ำร้อนชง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 ดื่ม ไม่ใช่ง่ายนะคะครูไปเห็นซองชาบ้านครูกินชาอู่หลงอยู่แล้ว เฮ้ยมาคิด เราสามารถเอาสมุนไพรต้มไปใส่แบบซองนี้ได้ไหมเสิร์ชเลยค่ะหาข้อมูลเลยค่ะ มันทำได้แล้วมันมีคนทำก่อนเราอีกโอ้แม่เจ้าเราได้ศึกษาถึงขั้นว่าอะไรร้อนอะไรเย็นทำไมต้องแยกทำไมในเย็นต้องมีร้อนนิดหน่อยทำไมในร้อนต้องมีเย็นนิดหน่อย นี่คือความอัจฉริยะค่ะของการที่เราศึกษาและกัดไม่ปล่อย มันจึงเกิดชาเย็นไม่ใช่ชาเย็นชาลิตเย็นนะคะเป็นซองชงชาลิตร้อนเป็นเม็ดแคปซูล เกิดจากการเอาสมุนไพรมาบดละเอียดแล้วใส่ในแคปซูลแล้วกินได้เลยโดยไม่ต้องไปแช่น้ำเพราะมันร้อนมันขม ฤทธิ์เย็นเราก็เอาไปชงในความร้อนแล้วกินร้อนแปลกไหมฤทธิ์เย็นกินร้อนฤทธิ์ร้อนกินเย็น นี่คือมันมาจากสมองอัจฉริยะค่ะ มันมาจากการ balance ร่างกายมันมาจากการที่เราไปคุยกับผู้รู้แล้วเราก็มานึกถึงคำว่าหยินและหยาง มนุษย์เรามีหยินและหยางร่างกายของมนุษย์เราต้องการความสมดุล จึงไม่ต้องแปลกใจเลย ว่าทำไมคุณหมอที่เป็นคุณหมอด้านสมุนไพรถึงได้โหลแข็งแรง ครูไม่อยากจะเชื่อเลยว่าท่านอายุเจ็ดสิบ เพราะ เขารู้ว่าสมุนไพรอะไรกินแล้วเซลล์มันแข็งแรง กินแล้วอายุเซลล์มันน้อยลง กินแล้วหน้ามันเด้งมันเด็ก แม่เจ้านี่คือความมหัศจรรย์ที่คุณเคยรู้กันหรือไม่ นี่คือที่มา ว่าทำไมชานพเก้าถึงคนถึงอยากกินคนถึงแบบว่าโอ้อยากกินน่ะแบบอะไรแบบนี้ค่ะ คนนั้นก็ตามหาคนนี้ก็ตามหาเพราะว่าในสมุนไพร เย็นและร้อนอย่างละเก้าชนิดเขามีคุณสมบัติของเขาโดยไม่ต้องเคลมค่ะ ไม่ต้องถามครูนะคะเบาหวานกินได้ไหมไขมันกินได้ไหมความดันกินได้ไหมเอ่อโรคนั้นกินได้ไหมโรคนอนไม่หลับกินได้ไหมปวดประจำเดือนกินได้ไหมปวดหัวตัวร้อนกินได้ไหมโรคนั้นโรคนี้โอ้จิปาถะไม่ต้องถามค่ะอยากกินกินเลย นะคะเพราะถ้าคุณถามเราตอบเดี๋ยวเป็นการเคลม เพราะตอนนี้มาตรการเขาเคร่งมาก ต่อให้กินแล้วหายก็ห้ามมาพูด เอาเป็นว่ากินแล้วดีก็พอ นะคะนี่ไงคะถ้าอยากรู้ก็ต้องเอาไปลองไม่ต้องบอกให้คนอื่นเขาพูดให้ฟังเพราะสิบปากว่าไม่เท่าลองเอง นี่คือที่มาค่ะที่ทำให้ชานพเก้าโด่งดังมีชื่อเสียงไปเจ็ดสิบกว่าประเทศทั่วโลกคนขายเป็นหลายพันคนไม่รู้แต่หมื่นหรือยังนะคะ ครูค่ะเข้าปีที่แปดที่ไม่หาหมอเลยเข้าปีที่แปดค่ะที่ไม่กินยารักษาโรคอะไรทั้งสิ้น นะคะไม่ต้องครูค่ะ สามีและลูกครู ก็เข้าปีที่แปดเช่นเดียวกันที่ไม่หาหมอเลยไม่รักษาโรคใดๆทั้งสิ้นไม่กินยาเคมี อันนี้แล้วแต่คุณจะเชื่อ เราไม่โกหกเพื่อให้เราติดบาปนะคะเราพูดแต่ความจริงค่ะ เพราะเราดูแลตัวเองจากภายใน